สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะของเล่นชิ้นใหม่กันนะคะ นี่เลย เราก็จะมาประกอบของเล่นชิ้นใหม่ของเรา แกะกันเลย นี่เลยค่ะ ของเล่นชิ้นใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ วิธีการประกอบนะคะ โอ้โห นี่เลย ก็จะมีนี่แถมแบตนะคะ ที่ชาร์จแบต แล้วก็น้ำมันโซ่ ถอดอันนี้ออกก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะมาใส่ไอ้ตัวใบเลื่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นโซ่ของเขานะคะ ปรับโซ่ให้ตึงแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ฝาครอบลงไปเลยนะคะ ใส่ฝาครอบไปเลยค่ะ ดูนะคะ ใส่แบตเตอรี่แล้วก็มาดูนะคะว่าปรับโซ่ให้ตึงอีกนิดนึงได้ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ